วันนี้นะคะเราได้ สละมา เราจะบอกว่าวิธีการแกะสลักมันจะมีหนามอยู่ใช่ไหมคะหนามขนเล็กๆอยู่แต่เราจะมาบอกวิธีโดยที่เราเนี่ยแกะเป็นลูกแกะจากอันนี้มานะคะ รูดๆมาก่อนรูดๆรูดๆรูดๆออกมาก่อน แกะมาใส่หม้อสแตนเลสใช้กระมังไม่ได้นะคะเพราะว่ากระมังมันไม่ดูดขนเราก็ใส่หม้อสแตนเลสเราก็ทำค่ะ เขย่าไปเลยค่ะ เขย่าเท่าที่เราจะพอใจ เขย่าไปเรื่อยๆที่เราคิดว่าขนมันน่าจะหลุดหมดแล้วนะคะ ปึ๊บเราคิดว่ามันน่าได้ที่แล้ว เราก็หยิบออกมา เชื่อไหมคะว่าเราสามารถกำได้เลยเดี๋ยวเราจะทำให้ดู ไม่มีขนแล้วค่ะเนี่ย ไม่มีขนเลยนะคะ เราสามารถแกะได้สบายแล้วนี่นะคะตอนแรกขนเราจะทิ่มเราใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่มีเลยค่ะมาใกล้ๆค่ะแต่ตอนนี้นะคะไม่มีเลย ยังไม่มีเลยค่ะเราสามารถกำได้ หนามจะไม่ทิ่มมือเราแล้ว และเดี๋ยวเราจะดูกันเนี้ยค่ะมาดูใกล้ๆค่ะว่าขนมันก็จะติดที่ ข้างๆสแตนเลสนะคะหรือไม่ก็อยู่ที่ตูดของหม้อ เนี่ยค่ะที่ตูดของหม้อก็จะมีขนอยู่นะคะยังไงลองเอาไปทำกันดูนะคะใครซื้อสลักไปแล้วแบบว่าโอ๊ยแกะยากฉันมันลำบากมากลองเอาวิธีนี้ไปดูนะคะอันนี้เราก็เพิ่งคิดค้นสูตรมาเลยนะคะ งั้นไปก่อนนะคะเดี๋ยวลองจะไปแกะสลักกินค่ะบ๊ายบาย